ใส่ใส่เลย
นี่นะครับปลาหมึกย่าง ไม้ละ20 บาทเท่านั้น ที่นี่ก็จะมีทั้งปลาหมึกทั้งลูกชิ้นนะครับ นี่ เป็นคางหมึกหรือเอ็นหมึกก็ได้แล้วแต่เรียกเนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นหมึกอะไรครับ
เป็นปลาหมึกตัวใหญ่ครับปลาหมึกยักษ์
นี่เขาเรียกปลาหมึกยักษ์แล้วก็เอามา
ใช่
แบ่งเนาะ
ใช่ค่ะมาหั่น
อันนี้คือ
หนังปลาหมึกค่ะ
หนังปลาหมึก
ใช่ค่ะ
อ๋อเพิ่งเคยเห็นเนาะ
<laughs>
อันนี้คือ
ปากปลาหมึกค่ะ
ปากปลาหมึกครับ
จ้ะปากมาปาก 30จ้ะไข่ก็30
อันนี้คือไข่ปลาหมึกเนาะ
บาท
อันนี้ก็คือหนวดปลาหมึก
จ้ะอันนี้ปลาหมึกสายค่ะ
เป็นปลาหมึกสายนะครับ
ไม้ละ 20
มีไส้กรอก มีลูกชิ้น โอ้มีหลากหลายครับแล้วก็ใส่ถุงไว้ด้วยเรื่องความสะอาดนี้ไม่ต้องพูดถึง ขอจะชมน้ำจิ้มหน่อยครับ
ใช่
นี่ น้ำจิ้ม อันนี้คือน้ำจิ้มแบบ คล้ายๆซีฟู้ดอย่างนี้ใช่ไหม
ซีฟู้ดใช่ค่ะเป็นแบบเผ็ดๆเลยค่ะ
ครับแล้วอันนู้น
เป็นน้ำจิ้มหวานค่ะ
เป็นน้ำจิ้มมะขามเปียกป่ะ
เออ
ไม่ใช่มะขามเปียก
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่มะขามเปียก
ไม่ใช่เป็นมะขามเปียกจะเป็นน้ำจิ้มหวานนะเนาะแบบเป็นน้ำจิ้มลูกชิ้นทั่วไปนะครับ
ใช่ค่ะเป็นน้ำจิ้มหวาน ใช่ใช่ค่ะ
โอเค แล้วส่วนมากจะขายราคาไม้ละเท่าไหร่มั่งครับ
ก็จะมี5 บาทค่ะ10 บาท
ก็สตาร์ทเริ่มต้นที่ 5 บาทนะครับ
ใช่ราคาประมาณ 5 บาท10 บาท
ครับผม
ก็จะมีปลาหมึกที่20อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ปลาหมึก10 บาทก็มี
กุ้ง
พี่เอาผสมกันนะคะ
ครับผม มีลูกชิ้นหมู
ขอบคุณนะคะช้อน60จ้ะ โอ้ไม่มีแบงค์20พี่ติ๊กมีแลกไหมเท่าไหร่จ้ะ100แบงค์ยี่ ขอบคุณค่ะ พี่ปลาหมึกจิ้มอะไรดีคะ
รวมเนี่ย
ก็คือเป็นอุตสาหกรรมภายในครอบครัวเลย
ใช่ครับ
เรียกได้ว่า
ก็ขายมา30 ปีแล้วครับ
อ๋อแล้วสาขาหนึ่งสาขาสองอยู่ไหนครับ
อยู่ที่หน้าวัดสวนลำดวนครับ
ทั้งสองสาขาเลยเหรอ
อีกสาขาหนึ่งอยู่ซอยใกล้ๆกันครับ
อ๋อ ก็ตามชื่อเลยครับ Home ลูกชิ้นปิ้ง
อืม
สาขานี้เป็นสาขาที่3นะครับ เดี๋ยวต่อไปมีหลานก็จะเป็นสาขาที่4ที่5ตามมาเนาะ <laughs>
แวะมาชิมกันได้นะคะ ตลาด
ตลาดนี้แม่ค้าอัธยาศัยดีครับ ลูกชิ้นที่นี่จะใช้วิธีการย่างนะครับ ก็ไม่ต้องกลัวอ้วนกันเลย เพราะสมัยนี้คนก็จะเน้นเรื่องสุขภาพนะครับ จะไม่ค่อยทานน้ำมันกันเนาะ
ใช่ค่ะ ย่างเตาถ่าน
ย่างเนี่ยจะทำให้ลูกชิ้นของเราหอมด้วย อย่าลืมแวะเวียนมาอุดหนุนกันนะครับ Home ลูกชิ้นปิ้ง ไปเจอป้ายนี้ที่ไหนก็คือเครือเดียวกันนะครับ ตอนนี้มี3สาขา
ครับ
อันนี้จะขายวันไหนบ้างครับเนี่ย
ขายทุกวันครับพี่ครับหยุดวันอาทิตย์ครับ
ขายทุกวัน
ครับ
ยกเว้นวันอาทิตย์นะครับ
ครับผม
เราเวลาพักผ่อนไม่นับตังค์1วัน พวกปลาหมึกนี้ทำเองเลยใช่ไหมครับ
เอามาทำเองครับซื้อเป็นโลมาแล้วก็มาแบ่งทำครับ
เวลามาซื้อก็ใจเย็นๆกันนิดนึงนะครับ เพราะใช้เตาถ่านย่าง ก็จะใช้เวลานิดนึง
แบบนี้ก็5 บาทครับไม้หนึ่ง
เอ็นหมูเนี่ยไม้5 บาทเท่านั้น
นะ
5 บาทนี่มีถึง4ลูกนะครับ เฉลี่ยลูกละบาท ค่าไม้ด้วย5 บาทพอดี <laughs> ถ้าขายกันแบบว่าไม่เอากำไรเยอะครับ ที่ผมชอบเลยคืออัธยาศัยของแม่ค้าพ่อค้าครับที่นี่ ถ่านอันนี้ดีเนาะไม่ค่อยมีควันเนาะ นี่ก็ขนาดไม่ใช่ถ่านแบบ อัดแบบไร้ควันนะเป็นถ่านธรรมดา
ว่าแล้วไฟทำไมไม่ขึ้นลืมเปิด
อ๋อเมื่อสักครู่ปิดไว้
ใช่
ลมมันเลยไม่เข้า
ลมมันเลยไม่เข้า
ผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยนะครับไฟก็เลยอ่อนไป
จิ้มอะไรดี
อันนี้คือน้ำอะไรครับที่ชุบ
เป็นซีอิ๊วธรรมดาครับ
อ๋อ
ผสมน้ำครับ ให้สีมันสวยๆหน่อยครับจริงๆไม่มีอะไร
ไม่งั้นสีมันก็จะขาวใช่ไหม
ใช่ครับ มันจะดูน่ากิน
อืม
เจ๊ห
ครับครับเอาเลยครับพี่
ลูกชิ้นนี้ก็ขายดิบขายดีนะครับ ผักสามารถไปเลือกได้นะครับโน่น
โอ้
แช่น้ำไว้อย่างดี มีผักมีพริกนะครับ
เอาเยอะเอาน้อยตามใจชอบเลยครับ เอาลูก นี่เดี๋ยวพี่เขามาเอา
นี่ต่อไปสาขาที่4ป่ะ
ต้องดูกันครับว่า ชอบเรียนหนังสือหรือเปล่า
อ๋อ
ถ้าไม่ชอบเรียนหนังสือก็ต้องมีสาขาที่สี่
ถ้าไม่ชอบต้องได้ขายลูกชิ้นแน่นอน
ครับ
<laughs> ภาคบังคับเลยครับ <laughs> นี่ครับ รู้จักช่วยพ่อแม่ทำมาหากินก็ มีชัยไปกว่าครึ่งแล้วครับ
ช่วยมาตลอดตั้งแต่8 ขวบ
โอ้
เลิกเรียนมาก็มาช่วยพ่อกับแม่
ครับ